คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง ตี๋ติดปั่นครับวันนี้เราพามาลุยกันกับ เกมนะครับ Dynamite Reels ครับเข้าเหมืองขุดทองขุดสมบัติกันดีกว่านะครับวันนี้ครับจากค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งกันเช่นเคยครับ เรามาดูความน่าสนใจของเกมนี้กันดีกว่าครับพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยวันนี้มีต้นทุนที่ 1,500 บาทนะครับท่านผู้ชมและเราจะกดกัน bet ละประมาณนะเอาประมาณ10 บาทพอนะ10 บาทในราคาแบบต่ำสุดแล้วนะครับในการเล่น แบบ หวังผลกำไรหรือแบบหวังเงินกลับมาเนี่ย10 บาทคือน้อยสุดละเดี๋ยวมาดูกันว่า10 บาทเนี่ย จะได้เท่าไหร่นะจะได้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรแนวทางกับสายแบบ เล่นน้อยนะครับสายเล่นน้อยสายทุนน้อยนะครับจะแตกหรือเปล่ามาดูครับอุ้ย เอ้า ทำไมทำอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม กดกันไป5 ครั้งเท่านั้นครับและเรียบร้อยครับโบนัสฟีเจอร์แตกไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าได้ตัวอะไรนะ ขอแค่ตัว K พอขอตัว K เท่านั้นเอาเรียบร้อยครับขอตัว K ได้ตัว K ครับท่านผู้ชม แล้วมันจะทำงานยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวอธิบายไปพร้อมกันเลยนะมันจะหมุนสปินไปแบบนี้ครับถ้าเจอตัว K 3 ตัวขึ้นไปจะระเบิดแล้วก็เป็นการแตกแยกนะ อุ้ย2ตัวเองอะ1 2 3 4 5เอ้าโอ้ถ้า5แถวแบบนี้เรียบร้อยครับรางวัลใหญ่มาเลยครับ นี่นะแตกแยกมาได้ U1 นะหรือ U win นะครับเมกะวินแตกมาเลยครับ 1,500 บาทนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมมันดีขนาดนี้ครับเกมนี้ดีบันเจิดนะมาก นะครับอย่าลืมไปจัดกันนะ Dynamite Reels นะครับจากค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งครับแล้วก็แหล่งรวมเกมมันๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมต้องอยู่ที่ Slot2Play เลยนะลองไปจัดกันได้ครับ นี่แจกปีใหม่ปะเนี่ยทำไมมันโอ้โหแตกเร็วแตกดีขนาดนี้ครับท่านผู้ชม เฮ้ยเกือบลืมไปเลยครับท่านผู้ชมผมลืมไปนะครับขอฝากเตือนเอาไว้สักเล็กน้อยครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมไม่แนะนำให้ทำตามนะเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ติดปั่นของเรากันด้วยนะวันนี้พี่ตีก็โอ้โห รู้สึกดีใจมากๆเลยท่านผู้ชมมาเร็วมากๆนะสำหรับใครที่อยากดีใจแบบพี่ตีนะลองมาจัดกันได้นะเกมนี้นะแตกดีมากครับซื้อ free spin ก็ได้นะสำหรับใครที่แบบใจร้อนเนาะหรือใครที่จะแบบ ชอบแบบพี่ตีนะค่อยปั่นไปค่อยแตกไปนะท่านผู้ชมก็สามารถลองมาจัดกันได้นะครับ มายังไงยังไง เรียบร้อยครับ mega win ครับตัว K สีเขียว 4 แถวนะไม่ใช่สีเขียว ตัว K 4 แถวนะครับได้มา500 บาทนะท่านผู้ชมโอ้รางวัลรวมๆนี่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะท่านผู้ชม อะไรมันจะดีขนาดนั้นครับท่านผู้ชม ดีมากๆเลยนะเหลือ free spin ต้อง3 ครั้งนะท่านผู้ชม โอ้ยเหมือนลุ้นกันว่าขอให้ได้5แถวอีกสัก1รอบนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้คือแบบเหรียญกระจายครับเด้งกระจายเลยทีเดียวครับ ใครเคยได้เยอะกว่านี้นะท่านผู้ชมหรือใครเคยได้ free spin จากเกมนี้นะสูงสุดเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยนะครับผมอยากเห็นจริงๆว่าเพื่อนๆเนี่ยได้กันเยอะขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะ จากที่พี่ตีเคยเล่นนะท่านผู้ชม free spin เยอะสุดของพี่ตีนะคือ90รอบนะท่านผู้ชม90รอบเลยทีเดียวนะ โอ้โหแตกแบบยาวๆเลยหลับได้แบบหลายตื่นเลยท่านผู้ชม แล้วเบ็ดเสร็จครับจบแล้วนะครับได้มา 2,265 บาทนะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปหักลบต้นทุนสักเล็กน้อยนะกำไรวันนี้อย่างน้อยได้ 2,000 บวกแน่นอนครับท่านผู้ชม เอาละไปดูกำไรกันเลยครับพร้อมกันแล้วนะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมได้กำไรมา 2,215 บาทนะท่านผู้ชมโอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆอุ้ยมีตังเที่ยวปีใหม่นะครับแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันครับสำหรับเกมนี้ครับ Dynamite Reels นะครับจากค่ายโจ๊กเกอร์เกมมิ่งครับสำหรับวันนี้พี่ตีก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ